ไชน่าเก่งไหม วันนี้เราจะไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เนี่ย ไชน่า เด็กๆก็เก่งมากค่ะแบกของช่วยแม่ เราจะไปเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะ ทั้งครอบครัว หอบนู่นหอบนี่ หอบของเล่น หอบนู่นหอบนี่ อืม โอเคนะคะ ไชน่าขึ้นลิฟต์นะคะ ไชน่าขึ้นลิฟต์ พาไชน่ามา บ้านยายบ้านน้านะคะ พาเด็กๆมาบ้านยายบ้านน้าโอ้ยเนาะพากันเมื่อยละ เอ้ย อ่ะ สบายสบาย น้องแม่ตายยังไม่กลับมานะคะคุณใช่นาหอดก็บ่สนใจ เพิ่นคุณกับแม่ตายเหรอเด้ เพิ่นบ่สนใจเลยบ่สนใจ น้องแม่ตายเลยคุณนะเอา ลูกใครเอ่ยตอนเด็กๆ นี่แม่ตายนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ เฮ้ยไชน่าเฮ้ยลูก อืม พาไชน่ามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ
Hey, China.
เฮ้ยไชน่าเฮ้ยเฮ้ยพอดีไชน่าเฮ้ย เดี๋ยว อืม อืม พาเด็กๆมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ โอ้ย
เอา
ตายกับมาดูแลทั้งสองบ้านอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย
เอา
แต่ละมือแต่ละเว้น เดี๋ยวกำลังทำอาหารให้เด็กๆอยู่ ไม่ยังหรอกเนาะนั่นนะอันนั้นก็แจ็คไม่ยังดอกนะโอ้ย
Listen.
นี่แหละค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
Hey.
เฮ้ย อาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะคะแต่เราสู้ๆค่ะ
Hey.
อ่ะดูแลกันและกัน อืม ก็ต้องมาดูแลเฮียน โอเค บ๊ายบาย
Bye bye.
Älskar er.
Älskar dig.
<laughs> แม่ก็คือทรงเมื่อย แท้
I love you, Mama. I love you.
โอเค I love you.